สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากิน แกงอ่อม แกงอ่อมไก่จ้ะแกงอ่อมไก่ใส่ผักพี่น้อง ไตไก่พุ่นเด้ <laughs> ไตไก่กับน่องไก่ปีกไก่จ้ะ เสียดายบ่มีไก่บ้านเนาะพี่น้องไก่บ้านบ้านเฮาเนาะใส่ผัก ใส่ผักชีสารพัดผัก ไก่ไปเมืองฟักทองบ่มีฟักทองโอ้สดน้ำก่อนหิวข้าว อืม ใส่ไต หลายๆ อากาศ หนาวๆสด แกงอ่อมฮ้อนๆกับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ เพียง เพียง <laughs> อืม โอ้ยจำน้ำก่อนพี่น้องเลย อืม แซ่บ อาหารบ้านเฮา คุณน่ะไตไก่ ลูกโดดก่อน ใส่ผักชี คุณน่ะ นี่บวบเด้อพี่น้อง บวบอยู่นี่ อืม แซ่บ อืม มามาแซ่บๆนำกัน หิมะตกพี่น้องหนาวมื้อเนี่ย เมื่อคืนไฟดับ <laughs> อินเทอร์เน็ตเพิ่งมามื้อเช้าเนี่ย ลมแรง ใส่น่องใส่ปีก แต่ว่าไก่มากกินไตไก่พี่น้องไตไก่กับหัวใจไก่แหม แกงหม้อบักใหญ่เด้อเนี่ย ไว้ถ้ากินมื้อแลงนำ ผักชี แกงหม้อใหญ่หลายใหญ่หม้อใหญ่นำบ่ทันผักชีใส่บ่หมดพี่น้อง ก็เลยตักมากินก่อนเดี๋ยวจั่งสิเอาผักชีใส่อีก <laughs> โอ้ กินจั่งซี้แซ่บ แกงใส่น้ำปลาร้านัวๆ อืม อิหยังเขียวปื้อๆอยู่แคนไปตำนั่นอิหยัง เก็บ ซกลก อืม โอ้ <coughs> มีแฮง ส่วนร้อนๆข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน เหงื่อสาดออกเลยบัดนี้ ไฟดับดู๋ดู๋จ้ะหน้าหนาวเนี่ย เพราะว่า ลมแรง ถ้าหิมะหลายนี่ แฮ่งดับดู๋ ปัญหา ไฟดับเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ยโอ้ เพราะปกติสิเปิดแอร์ อั่น เปิดไอ้ความร้อนไว้หมดหมดคืนพี่น้อง หมดมื้อหมดคืน อยู่นี่ <laughs> หน้าแฮมหมดจักดังไฟจักเปิด ไอ้เครื่องทำความร้อนเนาะมันทั่งใส่หน้าเราเนาะพี่น้อง คักก็ไปตากแดดพู้นเดะ บ่เปิดก็อยู่บ่ได้หนาว หนาวเข้ากระดูก ตื่นมาเมื่อคืนเอ๊ะคือเป็นหนาวหนาว มืดก็มืด ปกติจะเปิดไฟไว้เนาะห่าเข้าห้องน้ำห้องหยัง ตื่นมา เอ้า มาเปิดไฟก็บ่ติด เอ้าไฟดับตั่วนี่แหมซั้นดอก คันร้อนเป็นหนาวหนาว เครื่องทำความร้อนก็ดับนะไฟดับ อืม ครับ ลูกโดด แมลงก็กินอีกยังไม่หมอย ใส่ลูกโดดก่อน พริกแดงไอ้พริกแห้ง เอามาแต่เมืองไทย ย่างไปเมืองไทยขนแต่แนวกินล่ะพี่น้อง เสื้อผ้าตัวเดียวบ่บ่มีติดกระเป๋าเลยเด้ ไก่มีแต่แนวกิน พริกแห้งพริกป่น เอาฮอดผงนัวพุ่นเด้ <laughs> รสดี ข่าตะไคร้ ใบบักกูดกระทงกระชาย เพราะอยู่นี่ปลูกบ่ได้เนาะจ้ะแพงแพง ไปซื้อเขาถุงหนึ่งใส่ไอ้ ไอ้น้ำยาขนมจีนน่ะกระชายก็บ่หอมญ้อน ถุงหนึ่งได้ประมาณ สี่ห้าหัวนะเอ้า เป็นมืดๆปิดก่อน <laughs> มันเป็นแสง ทีวี หน้าก็เลยดำ เดี๋ยวสิ ว่าบ่ตรงปกอีก <laughs> มืดเข้ามืดเข้า แสง เพราะว่าถ่ายนี่บ่ได้ใช้ แสงหยังเลย ธรรมชาติล้วนๆมีแต่หลอดไฟทั้งหัวเนี่ย <laughs> โคมไฟ กล้องก็ปรับบ่เป็นดอก จั่งใดจั่งซั้นเลยไก่ อืม ปีก ไก่มักกินจั่งซี้พี่น้อง กับปีกสูตรมันแหม บ่ค่อยเอาเนื้อมาใส่เดะ อืมยังเสียได้แท้ กับนี่ ไตมันเนี่ยของมัก เผ็ด เผ็ดพริกหน่อย ลูกโป่งเต็มบ้านเนี่ย <laughs> พริกหน่อย เฮ็ดกินร้อนๆจั่งซี้แซ่บพี่น้อง ข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน กับอากาศเย็นๆ มื้อนี้ น้องพอลีน่าเลิกเร็วเลิกบ่ายโมงสี่สิบห้า หึ บ่แม่นเที่ยงสี่สิบห้า ฟ้าวกินได้ไปรับลูกนี่ก็ อีกสิบห้านาทีเที่ยง <coughs> สิได้เฮ็ดแนวกินให้เขา เขาติดมือแหนฮอดมือบัด ไตไก่ถุงหนึ่งครึ่งโลก็ใส่หมดเลย ของมัก ถ้าเป็นเด็กน้อยบ่ค่อยได้กินพี่น้องเพราะว่าผู้เฒ่าตั๋ว <laughs> ผู้เฒ่าว่า อย่ากินแต่ไตไก่เด็กน้อยมันสิเหมือนเด้ว่าซั่นว่า บัดใดได้ของแซ่บนะ <laughs> ไปหา อั่น ฟักทองบ่มี กินตามมีตามเกิด เกิดมาก็กินโลด <laughs> แม่นบ่ กินแล้วสิพาไปตักหิมะ มื้อนี้หิมะตกพี่น้อง มืดอึกคืออยู่ข้างนอก บรรยากาศคือฝนสิตกแต่ว่าหิมะตก บ่มีสับ ใส่แบบนี้โลด ปิดไว้ก่อน บ่ปิดไว้ข้าวแห้ง อยู่นี่ก็หน้าดำหน้าแดงพี่น้องเอ้ย อั่นเทิงดังไฟเทิงเปิดแอร์ เปิดเครื่อง ทำความร้อน หน้าแห้งหมดบัดนี้ใกล้แพ้เนาะแพ้ แอร์ร้อนๆทางใส่หน้าเราหน้าเราก็แห้ง บัดนี้เป็นภูมิแพ้บัดนี้ผื่น ผื่นเต็มหน้าเลยจ้ะ คัน ผื่นเต็มหน้าแล้วบัดนี้ พอยามผื่นยุบแหมพี่น้องแนวไก่เป็นภูมิแพ้เนาะภูมิแพ้หลายเดะ ถ้ายามผื่นยุบจั่งซี้ก็เป็นช้ำๆนำตัวคือกันเดะนำแขนนำขาเนี่ยถ้าถ้าเป็นแบบว่าคล้ายๆลมพิษขึ้นนะ ถ้ารู้สึกว่าคันยิบๆๆใกล้สิฟ้าวกินยายาแล้วบัดนี้ มันไปตีกันกับอั่น <laughs> ลมพิษเทิงสิขึ้นเทิงสิลงอะนะฟ้าวกินยาลัดไว้เลยเดะถ้าบ่ซั้นนี่เต็มตนเต็มตัวแล้วพอบัดนี้มันยุบพี่น้องมันก็สิเป็นช้ำๆเป็นจ้ำเป็นจ้ำนะใกล้นะใกล้สิเป็นแบบว่าภูมิแพ้ ภูมิแพ้เป็นหลายล่ะ ถืออากาศร้อน อากาศหนาวอากาศหยังนี่เป็นหมดเนี่ยยังยังเปิดความร้อนเนี่ยทางใส่หน้านี่ก็ สิเป็นผื่นเต็ม เป็นซ้ำเป็นซ้ำเป็นจ้ำๆ เป็นมาแต่ใด ถ้ามันแบบว่า ไอ้ ผึ้งตอดแตนตอดจั่งซี้ ผุขึ้นเต็มตัว ตะเกียบ ไปนาไปปีนต้นบักขาม แตนตอด ผุขึ้นเต็มโตขึ้นในขนผมนี่สั้นสากลาได้เด้อพี่น้องถ้าเป็นเด็กน้อย แพ้ ต้องระวัง คือว่าเนาะน้ำไร่น้ำนาเฮาก็มีแตนมีผึ้งเนาะ ถ้าได้ตอดไก่นี่ว่าขึ้นเต็มตัวบัดนี้ต้องฟ้าวกินยา ฟ้าวกินยาแก้แพ้แล้วบัดนี้ต้องบัดนี้ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะแต่ว่าตำข่าตำมัน <laughs> ขี้มิ้นตำหยังมาทาให้ <laughs> ตะกี้ย่ากับยายหอม อันแต่ว่าตำอิหยังมาทาให้เหลียงเออเฮอเฮอยู่แต่ว่าข่าแต่ว่าหยังมันแก้ผื่นว่าซั่น เป็นโรคประจำตัว ยายหอมได้ฉีดยาพี่น้อง ก็เป็นคือแม่ล่ะน้องชายก็เป็นน้องชายนี่แมงเมืองอิหยังตอดก็บ่ได้เด้ได้เข้าโรงพยาบาลโลดน้องชายนี่แฮ่งเป็นคัก แต่สั่งห่างเที่ยไปไสมาไสพกพกแต่ยาแก้แพ้ ก็บ่ค่อยอยากกินเด้พี่น้องมันกินแล้วมันเมื่อย นอนดีดีนี่ยามมื้อแลงนี่ได้กินทุกมื้อเด้ก่อนนอนถ้าบ่ซั้นดึกๆดื่นๆนี่แต่ว่าคันอิหยัง มันเป็นเจ้าคนเป็นภูมิแพ้ อู้แซ่บ <laughs> เกียบเกียบหมดสิหมดอีหลีเด้เนี่ย กินให้หมดเพราะว่าหยังอันในหม้อก็จะไว้กินมื้อแลงพี่น้องสิบ่ได้เอาไปใส่ไว้ในหม้ออีกเพราะว่าไก่ก็จะกินให้หมด กินหลายจนสิกิ้งเนาะ <laughs> บวม กินหลายจนว่าบวมหน้าไข่อึ้งลึง บ้านใกล้ถ่ายรูปนำกันบ่ได้จ้ะมันเต็มหน้าจอแต่ไก่ก็เต็มหน้าจอแล้ว <laughs> ถ้าเอาตาออดเอาน้องพอลีนามาอีกโอ้หน้าใส่เดียวกันเลย เคยถ่ายรูปครอบครัวอยู่สี่คน ไก่แต่ว่าน้องพอลินาแล้วก็น้องแม็กอู้ เห็นแต่หน้าไก่ไหมเห็นแต่หน้าไก่กับ <laughs> ตาออด กล้องบ่พอ <laughs> ครอบครัวกินแซ่บ น้องไก่บางเพกับข้าว อืมแซ่บนี่ก็จะกินให้หมดเลยนะจ๊ะ คลิปโดนแล้ว เนี่ยแซ่บๆไปจะแกงใส่อ่อมนะบวบ บวบบ่บวบ คิดว่าแม่นนะ หวาน อืม แซ่บ กินหลายถ้าถ้าไก่เฮ็ดกับข้าวแบบเนี่ยอาหารแบบ อีสานบ้านเฮาน่ะอ่อมเอิมน่ะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก็นะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้าช่องน้อยๆของ แม่ไก่พาแซ่บจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะ <laughs> กินข้าวเก็บหมดกอง